ลองใช้รู้สึกว่าอาการ มันดีขึ้นน่ะ ตอนเช้ารู้สึกว่านอนหายใจมันโล่ง มันไม่แน่นหน้าอกไม่หายใจไม่ออก มันรู้สึกว่าอาการมันดีขึ้น มันไม่มีน้ำมูกไหลออกมาค่ะ ชื่อจอยนะคะ อายุ 38 ปี ตอนนี้ทำงานเป็นพนักงานบริษัทเอกชนค่ะ โดยปกติก็คือมีโรคประจำตัวเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ ตีสี่ตีห้า ซึ่งเป็นเวลาที่อากาศเปลี่ยนนะคะ จะมีอาการแบบว่าหายใจไม่ออก แล้วก็ชอบมีน้ำมูกไหลออกมา แล้วก็จามตลอดเวลา บางครั้งก็จะเป็นภูมิแพ้ผิวหนังขึ้น ซึ่ง ถ้าไปเจอเหมือนความร้อนมาก เป็นอากาศเปลี่ยนอะไรเงี้ย ก็จะเป็นผื่นเป็นภูมิแพ้ลมพิษขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เกือบ10 ปีค่ะ เบื้องต้นแก้ปัญหาคือไปหาหมอ แล้วทีนี้หมอก็ให้ยามา ยา แก้แพ้ ยากิน ยาทา ยาพ่น ก็คือรักษาตามอาการ หนักสุดก็ จาม หายใจไม่ออก แล้วมีผื่นคัน น้ำมูกไหล ค่ะ แต่คือหมอก็บอกว่า ให้ทานยาต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ ทานมา10 ปีแล้ว ทานมาต่อเนื่องอะค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเหมือน พี่บางทีอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันดีขึ้น พี่ก็ไม่กิน มันก็เลยเหมือนกับว่ามันไม่ต่อเนื่อง มันก็โรคก็กลับมาเหมือนเดิมอีกเงี้ย มันก็เลยกลายเป็น หายๆค่ะ แต่ว่าทีนี้ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับ
มันมีส่วนผสมที่มันช่วยให้แบบ ช่วยเรื่องภูมิแพ้ก็เลยอยากลองซื้อมาทานดูเงี้ยค่ะ ลองใช้
อ๋อ
เผื่อว่ามันจะ ดีต่อสุขภาพขึ้นกว่าที่เรากินยา เม็ดไปวันๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เพราะมันเป็นสมุนไพรไงคะ ลองใช้รู้สึกว่าอาการ มันดีขึ้นน่ะ ตอนเช้ารู้สึกว่านอนหายใจมันโล่ง มันไม่แน่นหน้าอกไม่หายใจไม่ออก มันรู้สึกว่าอาการมันดีขึ้น มันไม่มีน้ำมูกไหลออกมาค่ะ อยากให้ทุกคนลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูนะคะ เพราะว่า อย่างดิฉันเป็นภูมิแพ้รู้สึกว่าทานตัวนี้ไปแล้วรู้สึกว่าอาการมันดีขึ้นกว่าเดิม เพราะว่ามันมีส่วนผสมของสมุนไพร มันน่าจะดีกว่ายาเม็ดที่เป็นยาปฏิชีวนะค่ะ มันช่วยในเรื่อง เสริมภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันของเราให้ดีขึ้นนะคะ อยากให้ทุกคนนะลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูอะค่ะ